สวัสดีนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็น แนวข้อสอบ พระราชกฤษฎีกา ว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการ บริหาร กิจการบ้านเมืองที่ดีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ซึ่งมันเป็นแนวข้อสอบ ความรู้และลักษณะการเป็นข้าราชการที่ดีนะครับจะนำเสนอในคลิปนี้โดยพรก.หรือพระราชกฤษฎีกาชุดนี้นี่ปกติจะมีข้อสอบอยู่ประมาณสัก สี่ถึงหก ข้อนะครับเพราะฉะนั้นก็เหมาะสำหรับผู้ที่อ่านหนังสือไม่ทันก็ฟังเอากันแล้วกันนะครับ เริ่มข้อที่หนึ่งนะ หนึ่ง การบริหารราชการเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับหรือเพื่อให้เกิดประโยชน์สุขของประชาชน หมายถึงการปฏิบัติราชการที่มีเป้าหมาย ตรงตามข้อใด ก็คือการบริหารราชการที่ให้เกิดประโยชน์สุขนะครับประโยชน์สุขของประชาชน หมายถึง การปฏิบัติราชการที่มีเป้าหมายตามข้อไหนนะครับ มีเป้าหมายตามข้อไหนข้อหนึ่งเกิดความผาสุกและความเป็นอยู่ที่ดีของประชาชนนะ ข้อสอง เกิดความสงบและปลอดภัยของสังคมส่วนรวม ข้อสามเกิดประโยชน์สูงสุดของประเทศและก็ข้อสี่ ไม่มีข้อผิดนะครับ สำหรับข้อที่ถูกต้องก็คือ ข้อที่สี่นะครับก็คือไม่มีข้อผิดเพราะ การบริหารบ้านเมืองเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดของประชาชนก็คือจะต้องให้ ประชาชนเกิดความผาสุก เกิดความสงบปลอดภัยสังคมมีส่วนร่วมแล้วก็เกิดประโยชน์สูงสุดต่อประเทศนั่นเอง ข้อสอง ในการบริหารราชการเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนนะครับเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนนี่ ส่วนราชการจะต้องดำเนินการโดยถืออะไรเป็นศูนย์กลาง ในการบริหารในการบริการจากรัฐนะครับ ก็คือในการบริหารราชการเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดของประชาชนนั้นนะครับ ส่วนราชการจะต้องดำเนินการโดยถืออะไรเป็นศูนย์กลางในการบริการจากรัฐนะครับถืออะไรนะครับเป็นศูนย์กลางในการบริการจากรัฐก็ไก่ หรือข้อหนึ่งนโยบาย ข้อสอง สังคมและชุมชน ข้อสาม ผู้นำและประชาชน ข้อสี่ประชาชนนะครับ ข้อที่ถูกต้องก็คือรัฐจะต้อง ถืออะไรเป็นศูนย์กลางในการบริการประชาชน รัฐจะต้องถือประชาชนนะครับเป็นศูนย์กลางนะครับจะไปถืออย่างอื่นไม่ได้ เพราะว่า ประชาชนมีที่ต้องเอาประชาชนเป็นศูนย์กลางหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับประชาชนจะต้องมีความสำคัญก่อนเสมอเพราะฉะนั้นในลักษณะนี้ต้องถือประชาชนเป็นศูนย์กลางในการบริการจากรัฐนะครับ ข้อสาม ในการกำหนดภารกิจของรัฐและส่วนราชการ จะต้องเป็นไปเพื่อวัตถุประสงค์ ความสุขของประชาชน และสอดคล้อง ตามข้อใด ก็คือเพื่อให้มันเป็น ความสุขของประชาชนมันจะต้องสอดคล้องตามข้อไหนนะครับในการกำหนดภารกิจของรัฐนี่ ข้อหนึ่ง สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ และวิสัยทัศน์การพัฒนาประเทศ ข้อสอง สอดคล้องกับแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ นะครับสอดคล้องกับแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติข้อสาม สอดคล้องกับรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยและที่กปร.กำหนด ข้อสี่ สอดคล้องกับแนวนโยบายแห่งรัฐและนโยบายของคณะรัฐมนตรีนะครับ ในการกำหนดภารกิจของรัฐนะครับและส่วนราชการนี่ ต้องเป็นไปเพื่อวัตถุประสงค์ความสุขของประชาชนและสอดคล้องตามข้อใดนะครับ ก็ไล่มา หนึ่งถึงสี่ ข้อหนึ่งก็สอดคล้องกับยุทธศาสตร์และวิสัยทัศน์การพัฒนาประเทศข้อสองสอดคล้องกับแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติข้อสามสอดคล้องกับรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยและที่กปร.กำหนดและข้อสี่สอดคล้องกับแนวนโยบายแห่งรัฐและนโยบายของรัฐมนตรีนะครับของคณะรัฐมนตรีเพราะฉะนั้น ที่สอดคล้องและก็ เพื่อวัตถุประสงค์ความสุขของประชาชนก็คือสอดคล้องกับข้อที่สี่นะครับก็คือ จะต้องสอดคล้องกับแนวนโยบายแห่งรัฐและนโยบายของคณะรัฐมนตรีนะครับตรงนี้จะต้องสอดคล้องกัน ข้อสี่ ในการบริหารราชการเพื่อให้เกิดผลสัมฤทธิ์ต่อภารกิจของรัฐนะครับเกิดผลสัมฤทธิ์นี่ ต่อภารกิจของรัฐนี่ ส่วนราชการจะต้องปฏิบัติภารกิจนั้น จะต้องดำเนินการตามข้อใดเป็นอันดับแรกก็คือในการบริการหรือในการบริหารราชการเพื่อให้เกิด ผลสำเร็จต่อภารกิจของรัฐนั้นส่วนราชการต้องปฏิบัติภารกิจนั้นและจะต้องดำเนินการอย่างไรเพื่อให้ ผลสัมฤทธิ์นั้นต่อภารกิจของรัฐมันดี จะต้องดำเนินการตัวไหนเป็นตัวแรกนะครับ ข้อหนึ่ง กำหนดภารกิจส่วนของเอ่อกำหนดภารกิจของการบริหารราชการให้สอดคล้องกับแนวนโยบายของรัฐนะครับ ข้อสอง จัดให้มีการติดตามและประเมินผลการปฏิบัติตามภารกิจหลักเกณฑ์และวิธีการและวิธีส่วนราชการกำหนดขึ้น ข้อสาม รับฟังความคิดเห็นและความพึงพอใจของประชาชนผู้รับบริการ มาศึกษาวิเคราะห์แล้วกำหนดภารกิจ ข้อสี่ จัดทำแผนปฏิบัติการไว้เป็นการล่วงหน้าโดยมีรายละเอียดของขั้นตอนระยะเวลาและงบประมาณ ตลอดจนเป้าหมายผลสำเร็จและตัวชี้วัดความสำเร็จของภารกิจนะครับเพราะฉะนั้นในการที่จะ บริหารราชการเพื่อให้เกิดผลสำเร็จต่อการ ต่อภารกิจของรัฐนั้นจะต้อง ทำอันดับแรกก็คือข้อที่สี่นะครับก็คือจะต้องจัดทำแผนปฏิบัติการไว้ล่วงหน้านะครับยังไงก็แล้วแต่ต้องมีแผนปฏิบัติการแล้วก็มีรายละเอียดของขั้นตอนระยะเวลาและงบประมาณตลอดจนเป้าหมายผลสำเร็จและตัวชี้วัด ความสำเร็จของภารกิจนั้นๆนะครับก็คือจะต้องจัดทำตรงนี้ก่อนนะ ในแผนงานรัฐบาลทุกอย่างเนี่ยนะครับหรือไม่ว่าในแผนงานรัฐบาลในแผนงานของข้าราชการจะต้องมีแผนปฏิบัติการก่อนนะครับข้อห้า เหตุผลในการประกาศใช้พระราชกฤษฎีกาว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบหก คืออะไร ก็คือเหตุผลใดนะครับที่ประกาศใช้พรกฉบับนี้ข้อหนึ่ง เพื่อให้การปฏิบัติงานของส่วนราชการตอบสนองต่อการพัฒนาประเทศนะครับข้อสอง ให้มีการปฏิรูประบบราชการข้อสามเพื่อให้การบริการแก่ประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นนะครับ เหตุผลใดจึงประกาศใช้พระราชกฤษฎีกาว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะ เพราะฉะนั้น เหตุผลที่ประกาศใช้พรกฉบับนี้ก็ข้อที่ถูกต้องก็คือข้อสี่นะครับก็คือถูกทุกข้อนะครับเหตุผลก็คือเพื่อให้การปฏิบัติราชการของส่วนราชการตอบสนองต่อการพัฒนาประเทศแล้วก็มีการปฏิรูประบบราชการแล้วก็ให้มีการบริการแก่ประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเอง ข้อหก กรณีที่องค์กรมหาชน หรือรัฐวิสาหกิจใด ไม่จัดให้มีหลักเกณฑ์และการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ผู้มีอำนาจพิจารณาสั่งการให้องค์กรมหาชนหรือรัฐวิสาหกิจนั้นดำเนินการให้ถูกต้องคือใครนะครับก็คือถ้าองค์กรมหาชนหรือรัฐวิสาหกิจนะครับ ไม่จัดให้มีหลักเกณฑ์การบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีนั้นผู้ที่สั่งนะครับให้ดำเนินการคือใครนะครับ ข้อหนึ่ง กระทรวงมหาดไทย ข้อสองคณะรัฐมนตรีข้อสามกพร หรือคณะกรรมการ พัฒนาระบบราชการนะครับหรือข้อสี่ รัฐมนตรีที่กำกับดูแลองค์การมหาชนหรือรัฐวิสาหกิจนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้นะครับข้อที่ถูกต้องและก็ ข้อ ที่ผู้ที่จะสั่งให้ปฏิบัติได้ก็คือ รัฐมนตรี ที่กำกับดูแล องค์กรองค์การมหาชนหรือรัฐวิสาหกิจ ตรงนั้นนะครับเป็นผู้สั่งให้สามารถที่จะดำเนินการได้ ข้อเจ็ดนะครับหน่วยงานใดนะครับ มีหน้าที่ดูแลและให้ความช่วยเหลือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในการจัดทำหลักเกณฑ์การบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีก็คือหน่วยงานไหนเป็นผู้ให้ความช่วยเหลือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับในการจัดทำหลักเกณฑ์การบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีข้อหนึ่งสำนักนายกรัฐมนตรีข้อสองกระทรวงมหาดไทยข้อสามคณะรัฐมนตรีข้อสี่กพรนะครับ ผู้ที่ให้ความช่วยเหลือนะครับในการจัดทำหลักเกณฑ์การบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็คือ กระทรวงมหาดไทย ข้อที่สองนั่นเองนะครับ ข้อที่แปด หน่วยงานใดนะครับหน่วยงานใด ต้องจัดให้มีหลักเกณฑ์การบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีตามพระราชกฤษฎีกาว่าด้วยหลักเกณฑ์การบริหารบ้านเมืองที่ดีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ก็คือหน่วยงานไหนต้องจัดให้มีหลักเกณฑ์นะครับหลักเกณฑ์จัดให้มีหลักเกณฑ์การบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีนะครับหน่วยงานไหนบ้างข้อหนึ่งองค์การปกครองส่วนท้องถิ่น ใช่หรือไม่ข้อสอง องค์กรมหาชนข้อสามรัฐวิสาหกิจข้อสี่ถูกทุกข้อนะครับ สำหรับหน่วยงานที่ จะต้องจัดให้มีหลักเกณฑ์และการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีก็คือ ข้อที่สี่นะครับก็คือถูกทุกข้อก็คือทุกหน่วยงานนั่นเองไม่ว่าจะเป็นองค์การ ปกครองส่วนท้องถิ่นองค์กรมหาชนหรือรัฐวิสาหกิจล้วนจะต้องมีหลักเกณฑ์การบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีทั้งสิ้นครับ ข้อที่เก้าหน่วยงานใดอีกเหมือนเดิมนะครับหน่วยงานใด มีอำนาจเสนอคณะรัฐมนตรีจัดสรรงบงบเงินเพิ่มพิเศษจัดสรรเงินเพิ่มพิเศษ หรือจัดสรรเงินรางวัล เพิ่มประสิทธิภาพให้แก่ส่วนราชการ คือหน่วยงานไหนมีอำนาจเสนอเสนอเรื่องเข้าต่อ คณะรัฐมนตรีเพื่อที่ จะจัดสรรเงินเงินเพิ่มพิเศษนะครับหน่วยงานไหนนะครับข้อหนึ่ง ส่วนราชการที่ปฏิบัติงาน นะครับข้อสองคณะผู้ประเมินอิสระ ข้อสามคณะรัฐมนตรีข้อสี่กพรนะครับ สำหรับหน่วยงานที่มีอำนาจนะครับเสนอคณะรัฐมนตรีในการจัดสรรเงินเพิ่มพิเศษให้นั้นก็คือข้อที่สี่ ก็คือหน่วยงานกพรหรือคณะ กรรมการ พัฒนาระบบราชการนั่นเองนะครับก็คือกพร ข้อสิบ ผู้มีอำนาจในส่วนราชการ จัดให้มีการประเมินผล การปฏิบัติราชการของส่วนราชการเกี่ยวกับผลสัมฤทธิ์ของ ภารกิจ คุณภาพการให้บริการ ความพึงพอใจของประชาชนผู้รับบริการความคุ้มค่าในภารกิจคือใครนะครับคือใคร ผู้มีอำนาจในส่วนราชการที่จัดให้มีการประเมินที่จัดให้มีการประเมินระบบราชการที่เกี่ยวกับผลสัมฤทธิ์อะไรต่างๆคุณภาพดีไหมความพึงพอใจของประชาชนใช้ได้หรือไม่ ผู้ที่มีอำนาจคนนั้นคือใครนะครับคือใคร หนึ่งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับสององค์กรปกครองไม่ใช่สององค์กรมหาชนสามรัฐวิสาหกิจสี่ ถูกทุกข้อนะครับ สำหรับผู้ที่มีอำนาจในส่วนราชการนะครับในส่วนราชการ ในส่วนราชการที่จัดให้มีระบบการประเมิน คือใครนะครับ คำตอบก็คือข้อที่สี่นะครับก็คือทุกข้อเลยผู้ที่มีอำนาจไม่ว่าจะเป็น องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น องค์กรมหาชนหรือรัฐวิหา วิสาหกิจนี่ล้วน สามารถที่จะจัดให้มีการประเมินของการปฏิบัติงานของราชการใน ในส่วนราชการที่เกี่ยวกับผลสัมฤทธิ์ของภารกิจงานคุณภาพงานหรือความพึงพอใจนี่ได้นะครับก็คือทั้งสามหน่วยงานนี้แหละนะครับ เป็นผู้มีอำนาจนะครับ ยังไงก็คลิปนี้ก็นำเสนอสิบข้อนะครับนำเสนอแค่สิบข้อคลิปต่อไปก็จะนำเสนอทีละสิบข้อมันถึงจะได้ไม่น่าเบื่อนะครับยังไงก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ